สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูข่าวการเมืองออนไลน์ ฝากทุกท่านกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปข่าวสารใหม่ๆไว้ด้วยนะครับความคืบหน้าล่าสุดถึงคิวพลังประชารัฐเลือดไหลลูกสินแสดังยื่นลาออกย้ายซบพรรคเศรษฐกิจไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา 8 นาฬิกานายคมสัน พันวิชาติกุลหรือสินแสโจ้สมาชิกพรรคพลังประชารัฐมอบหมายให้นายอัษฎา พันวิชาติกุลน้องชายและสมาชิกพรรคในฐานะคณะทำงานพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคยื่นใบลาออกจากสมาชิกพรรคที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งนี้นายคมสันและนายอัษฎาเป็นบุตรชายของนายภานุวัฒน์ พันวิชาติกุลสินแสชื่อดังข้าราชการการเมืองประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายคมสันโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าผมและน้องชายจะไปยื่นหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐวันนี้เพื่อมาช่วยงานอาน้อยพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย โดยครอบครัวผมมีความสนิทสนมรักใคร่กันมานาน อีกทั้ง ท่านเป็นผู้ใหญ่ที่มีพระคุณเมตตาผมเสมอมาซึ่งผมเองไม่ได้อยากย้าย พรรคบ่อยๆเพราะ มันดูไม่ค่อยดี มีหลายท่านถามว่าผมจะลงอะไรหรือเปล่า ผมยังไม่ทราบยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้ เป็นเรื่องของอนาคตค่อยดูกันอีกทีว่าหัวหน้าและกรรมการบริหารพรรคจะมีการวางตัวอย่างไรแต่ที่ตั้งใจคือมาช่วยงานของพรรค ท้ายสุดต้องขอกราบขอบพระคุณพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคที่เมตตาให้โอกาสผมได้มาทำงานกับพรรครวมทั้งนายจักรพันธ์พรนิมิตรสสและหัวหน้าภาค กรุงเทพมหานครและพี่น้องพลังประชารัฐทุกท่านที่มีความสนิทสนมคุ้นเคยกันถึงแม้จะเดินคนละเส้นทางแล้วแต่เชื่อว่า เรานั้นมีอุดมการณ์เดียวกันคือทำงานเพื่อประเทศชาติ ความคืบหน้าล่าสุด สมชัยเผยความหมายทางการเมืองในการเปิดตัวอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย คุณสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งและโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสและพรบว่าด้วยพรรคการเมืองได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ส่วนตัวสมชัยศรีสุทธิยากรระบุถึงการที่พรรคเพื่อไทยประกาศตัวนางสาวแพทองธารชินวัตรหรืออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทยว่ามีความหมายอย่างไร 1. ครอบครัวใหญ่กว่าพรรค 2. การเป็นสมาชิกครอบครัวทำลายกำแพงข้อจำกัดของพรบพรรคการเมือง ที่สมาชิกพรรคต้องเสียค่าสมาชิก200 บาทต่อปี เป็นสมาชิกครอบครัวไม่ต้องเสียเงิน 3. การเป็นสมาชิกครอบครัวจึงไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่กลายเป็นฐานสนับสนุนของพรรคในการเลือกตั้ง 4. ถือเป็นการเดินเกมทางการเมืองใหม่ของพรรคเพื่อไทยแต่ต้องระวัง เรื่องของการให้สิทธิประโยชน์แก่คนในครอบครัวเพื่อไทย เพราะยังถือว่าเป็นกิจกรรมทางการเมือง ของพรรคอย่างหนึ่งที่ยังต้องถูกควบคุมโดยพรบพรรคการเมือง 5 มีคำทำนายว่าหัวหน้าครอบครัวคือ อีกก้าวที่เข้าใกล้ตำแหน่งผู้ที่พรรคจะเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรี 6. อุ๊งอิ๊งวันนี้ดูไม่สดใส ไม่เฉียบเท่าการเปิดตัวครั้งที่แล้วน่าจะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางหากจะเป็นแบบข้อ 5 ยังต้องเทรนให้มีพลังแบบคุณพ่อและมีเสน่ห์แบบคุณอาอีกนิดความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยจ่อยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจ 23 พฤษภาคมนี้ยุทธพงศ์บอกเพื่อกันบิ๊กตู่ยุบสภาหนี ที่พรรคเพื่อไทยนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามและรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยแถลงถึงสถานการณ์โควิด -19 ว่าวันนี้จำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตยังไม่มีทีท่าว่าจะลดจำนวนลงขณะที่รัฐบาลไม่มีเงินที่จะนำมาใช้รักษาแล้วทำให้เกิดมาตรการการแบ่งสีผู้ป่วยตามความรุนแรงของอาการถ้าไม่มีอาการให้กักตัวรักษาที่บ้านโดยจะมีการแจกยาฟาวิพิลาเวียให้รับประทานที่บ้านตนในฐานะสสมหาสารคามวันนี้ในพื้นที่มีผู้ป่วยจำนวนมากแต่ไม่เห็นยาฟาวิพิลาเวียมีเพียงยาแก้ปวดจึงอยากให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.สบค.ออกมาชี้แจงว่ายาฟาวิพิลาเวียอยู่ไหนและอย่ามาพูดว่าโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนไม่อันตรายซึ่งสวนทางกับยอดผู้เสียชีวิตที่เพิ่มขึ้นทุกวัน วันนี้ ใครติดโควิด -19 โรงพยาบาลไม่มีเตียงรับยูเซป พลัสที่บอกว่ารักษาได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนแต่วันนี้น่ะไม่มีเตียงระบบสาธารณสุขล่มสลาย เป็นไปตามมีตามเกิดฉะนั้นน่ะขอให้พลเอกประยุทธ์เตรียมตัวไว้ เมื่อเปิดสมัยประชุมสภาจะถูกอภิปรายเรื่องการบริหารโควิด -19 ล้มเหลวแน่นอน การประชุมสสของพรรคเพื่อไทย วันที่ 15 มีนาคมที่ผ่านมามีมติเห็นชอบให้หัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรคและตัวแทนพรรค ไปร่วมประชุม ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านเพื่อเตรียมยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในการเปิดประชุมสมัยหน้า โดยในวันที่ 23 พฤษภาคมเวลา 8:30 น.พรรคเพื่อไทยพร้อมที่จะยื่นญัตติทันทีพลเอกประยุทธ์จะได้ไม่ต้องยุบสภาหนีคุณยุทธพงศ์กล่าว คุณยุทธพงศ์ยังกล่าวต่ออีกว่าเงินกู้ 500,000 ล้านบาทที่รัฐบาลกู้มาใช้ โดยกำหนดกรอบด้านสาธารณสุข 30,000 ล้านบาทก็บานปลายเป็น 115,000 ล้านบาทล่าสุดขณะนี้ เงินกู้ก้อนนี้เหลือเพียง 74,000 ล้านบาทถ้าเงินตรงนี้หมดก็ไม่มีเงินแล้วดังนั้นการที่พลเอกประยุทธ์ขยายเพดาน เงินกู้จาก60%เป็น70%ตนอยากให้พลเอกประยุทธ์กล้ากู้เงินเพิ่มเพราะวันนี้น่ะประชาชนอยู่ไม่ได้แล้ว เพราะติดโควิดกันทั้งประเทศซึ่งการกู้เงินแม้เป็นอำนาจของรัฐบาลในการออกพรก.แต่ต้องผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร วันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เชื่อว่าเสียงตัวเองในสภาจะผ่านหรือไม่เพราะถ้าโหวตแพ้ในสภาเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ต้องลาออกเนื่องจากเป็นพรก.สำคัญพลเอกประยุทธ์จึงเอาใจสสพรรค ร่วมรัฐบาลอย่างมากเพราะไม่มั่นใจในเสถียรภาพรัฐบาลแล้ว ตนจึงคิดว่าเปิดสภารอบนี้รัฐบาลจะเกิดปัญหาอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดธรรมนัสขู่พวกปรามาส เศรษฐกิจไทยเป็นอากาศบอกถ้าไม่มีให้หายใจตายทันทีนะ 18 มีนาคมที่ทำการพรรคเศรษฐกิจไทยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาในฐานะเลขาธิการพรรคเศรษฐกิจไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการที่พรรคระบุ ในการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจจะอยู่ข้างประชาชน เหมือนเป็นการแทงกั๊กหรือไม่ว่า ไม่เป็นการแทงกั๊กตนมีความชัดเจนว่า รัฐมนตรีคนใดที่ทำให้เกิดความเสียหายกับบ้านเมืองเราไม่โหวตให้อย่างแน่นอนไม่มีการแทงกั๊ก ผู้สื่อข่าวถามว่าแต่ดูเหมือนว่าเสียงของพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีเยอะ จนอาจจะทำให้ รัฐมนตรีที่ถูกอภิปรายหวั่นๆหรือไม่ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่า คุณทำดีหรือยังล่ะ หลายคนมองพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศ แต่มนุษย์เราน่ะวันหนึ่งขาดอากาศจะตายทันทีนะ มีใครอยู่ได้บ้าง หากขาดอากาศ ผู้สื่อข่าวถามว่าใครที่เห็นว่าพรรคเศรษฐกิจไทยเป็นอากาศ ร้อยเอกธรรมนัสกล่าวว่าผมไม่ทราบ คนนี้น่ะจะไม่รอด ตนก็ขอขอบคุณ เพราะแสดงว่าให้ความสำคัญกับตนมาก อย่างพืช สัตว์ อากาศน่ะขาดอากาศก็ตาย สื่อว่าชัดเจนไหมครับ